ตามองไปตามองไป
เดี๋ยวครูเขาจะบอกก่อนว่าดึง
ไม่เอียงไม่เอียงดึง
ดึงแล้วดู เออนั่นแหละ เออ
นั่นแหละ
เอาเหนื่อยแล้วเหนื่อย <laughs> คออย่าเอียง
วิ่งน้อยไม่วิ่งใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้วิ่ง
ซึบมา
โยกโยกไปโยกไปโยกไป
ซ้ายมา ฮึบมาขวามาฮึบดีมากหนักๆวันนี้แหละหนักๆวันนี้แหละเอ้า
เต็มแรงเลยเออ
ดีดีไปซ้าย ไปขวา ดึง
ดึงกัน
เต็มเต็มโอ้ยลูกนี้การคอเต็มเต็มดึงฮึบ
ป้องเออ
คืนดีคืนดี
<laughs> ถอนหายใจ
ถอนหายใจแล้วเหนื่อยแล้วเว้ย
เอาเร็วเออ
มวยซ้อมน้อยมวยซ้อมน้อยหนึ่งสอง
เหมือนซ้อมน้อยเหมือนซ้อมน้อย
เอามา เอามาบังฮึบบัง
ป้องเออ
เว้ย เขาถอยแล้วเขาถอยแล้วเขาถอยแล้วเดินเข้ามาเตะเขาถอยแล้วเดินมา
เดินเข้ามาเลย ซ้ำเลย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 เอ้ยซ้ำเลยซ้ำเลยเออซ้ำเลยซ้ำเลย
ถอยแล้วเดินมา เฮ้ย
ใส่เรื่อยๆดูดิได้เท่าไหร่
ข้างซ้าย ขวาเอามายืนตรงตั้งไว้ตั้งแขนไว้
ซ้ำ ซ้ำซ้ำเสร็จแล้วเขาไม่ลงอ่ะตัวเองอ่ะ
เอามา
<laughs> ยิบหายแล้วกู
ไม่รู้เขาไม่ลงก็ต้องลง
ผ่อนหายใจด้วยผ่อนหายใจด้วยอย่าเร่งเยอะอย่าเร่งเยอะบัง
ใส่แม่งเรื่อยๆจนหมด ต้องให้มันหนาเลยพี่แล้วให้มันสุดไปเลยอ่ะเนาะ
อุ้ยโดนเต็มๆแล้วดอกนี้ไม่
ครับ
สุดความสามารถ
บังครับไม่บังครับตึ้ง
อย่าใจพออ่ะอย่าไป เราใส่เรื่อยๆเลย
ต่อยขวา
ให้หมดจริงๆเลย
ปั๊บดีดี
กล้ามเนื้อถึงจะขยาย
โอ้ยก้มเจ็บ
ใช่
แล้วไม่ขยายแล้วมันอยู่เท่าเดิมพี่ใช่ต้องให้หมด
เอาให้หมดจริงๆ ใช่ครับใช่ครับ
มา
เลยจริงๆเลยเนี่ยผมแต่พอหายปุ๊บแล้ว
สองมา
จนกล้ามเนื้อกระตุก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 อ่ะนั่นแหละมันจะ memory ใหม่
เราเอาใหม่ ต้องให้หมดเลย
ดีดีดีขวา
อย่าไปสงสารมัน
ครับ
แยบหนึ่งสอง
เรายังสู้ไหว
ขวา
เพื่ออนาคต
ดึงดึงปึ๊บ
เออ นี่มีประโยชน์มากเลยดึงเนี่ย
ดึงขวา มวยฝีมือไง
การดีๆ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 
มวยฝีมือสายตาดึง
คอตรงๆโอ้มันต่อยสุดไหลเลยเว้ย
ดี เอ้มา ขวามา เตะมา
เอ้ย
เตะมา
เอ้ย
ดีดี ดีดี ผ่านไปยังสามผ่านยังสามผ่านยัง
โยกโยกตามโยกตามเออหาจังหวะลูก
หนึ่งสองมา
โยก
มาขวามาแทบมาดึงดึงปึ๊บ
อุ๊บโอ้ย้
โอ ยตรงนี้ล้มเลยตรงนี้ล้มเลยอึ๊บดึง
โอ้ยโอ้ยดู
ดึงแรงอย่าดึงแรงพ่อดึงแรงดึงแรงเดี๋ยวนี่
เอา
<laughs>
ห้าทีห้าทีห้าที
ดึงแรง
บอก
ให้พัก
เกินก่อน
บอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาให้พัก
ดึงบิวเลยกลัวเบาขาอ่อน แล้วน่ะที่ขามันอ่อนแล้วดึงไม่ไหวแล้ว
เอาเดี๋ยว โอ้ดูสภาพ